สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาอัปเดตพอร์ตการลงทุนส่วนตัวประจำสัปดาห์ วันนี้ก็วันที่ 27 เดือน 9 และก็จะอัปเดตพอร์ตไปกับเพื่อนๆทุกๆวันเสาร์นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับ ฉะนั้นอาจจะไม่ได้เห็นหุ้นซิ่งในพอร์ตผมเท่าไหร่ โดยพอร์ตผมจะมีขนาดกลางๆนะครับ มูลค่าประมาณ 380,000 เหรียญ เริ่มต้นจากโครงสร้างพอร์ต ผมจะแบ่งเป็น 6 พอร์ต โดยที่ไม่รวมเงินสด ชื่อของพอร์ตก็จะตามจุดประสงค์ของพอร์ตนั้นๆ พอร์ตหลัก พอร์ตเสริม ปันผล เกษียณ เติบโต สมดุล ทองคำ แล้วก็ชิป สินทรัพย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นสหรัฐอเมริกา แล้วก็กองทุนรวมในไทย หุ้นสหรัฐก็จะแบ่งเป็น ETF 60% หุ้น 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ DR อีกนิดหน่อย ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดแต่ละพอร์ต ย้ำก่อนว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เพื่อนๆควรศึกษาการลงทุนของตัวเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูพอร์ตกันครับ เริ่มจากพอร์ตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือพอร์ตปันผลนะครับ คิดเป็น 40% มีสินทรัพย์รวม 4 ตัวนะครับ โดยที่เป็นหุ้น 1 แล้วก็ ETF 3 นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆอ่ะ มันจะมีสัดส่วนอยู่ด้านบนนะครับ ว่าเป็น JEPQ 55% O กับ SCHD 20% แล้วก็ตัว VCIT อีก 5% อันนี้เป็นสัดส่วนระยะยาวที่ผมวางไว้ ซึ่งต่างจากสัดส่วนปัจจุบัน เพราะว่าผมยังซื้อไม่ถึงเป้า แค่นั้นแหละ ฮ่าๆพอร์ตต่อไปก็เป็นพอร์ตหลักเกษียณนะครับ ซึ่งพอร์ตนี้จะดูชิลที่สุดแล้วเพราะแค่ซื้อกองทุนรวมในไทย แต่ก็มีจุดแข็งเหมือนกันนะครับ คือกำไรเรื่องค่าเงิน สังเกตว่าที่ผมถือเนี่ยจะเป็นกอง Unhedged ของ KKP หมดเลย แสดงว่าผมรับความเสี่ยงค่าเงิน ซึ่งตอนนี้บาทอยู่ที่ 32 ถ้ามันกลับขึ้นไปประมาณ 33 หรือ 34 มันก็ได้กำไร และไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีกำไรจากการลงทุน เรื่องสัดส่วนก็เหมือนพอร์ตปันผลเลยก็คือ ตั้งเป้าไว้ตามที่เขียนไว้ด้านบน แต่ว่ายังซื้อจริงไม่ครบ อยากถือเงินสดสัก 40% เงินบูดหมดแล้วจ้า เข้าสู่พอร์ตที่ 3 แล้วนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตเติบโต ผมจะเน้นหุ้นอยู่ 5 ตัว Alphabet Nvidia Apple หุ้นปู่ แล้วก็ Amazon จริงๆ หุ้นพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้ ผมไม่ได้ fix อะไรขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นน่ะราคาหุ้นไหนมันน่าสนใจ ก็ถือเงินสดไว้อีก 25% จะได้ใช้กี่โมง พอร์ตที่ 4 พอร์ตสมดุล ผมจะผสมระหว่าง Growth กับ Value จะถือหุ้นประมาณ 10 ตัว หุ้นที่แบกพอร์ตก็คือ ASML กับ UNH ส่วนตัวที่รอช้อนเพิ่มก็คือ Koss กับ Visa และตัวที่เพิ่งเอาเข้ามาล่าสุดก็คือ Texas Instruments ก่อนหน้านี้เป็น Merck พร้อมด้วยเงินสดอีก 26% All Time High รัวๆจะได้ใช้ไหม 2 พอร์ตสุดท้ายในหน้าเดียวก็คืออุตสาหกรรมชิป แล้วก็ตัวทองคำสำหรับชิปเนี่ย SMH ตัวเดียวอยู่ เป็น ETF นะ ทองคำก็มีไว้ hedge เบาๆ พอร์ตผมก็จะไม่มีพวกอุตสาหกรรมบล็อกเชนหรือเหรียญอะไรเลย สุดท้ายก็มาดูปันผลในสัปดาห์ที่ผ่านมา มี 2 รายการก็คือของ UNH แล้วก็ของ Lockheed Martin สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรืออยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหน หรือมีคำถามอะไรที่ผมพอจะช่วยได้เนี่ยก็ให้คอมเมนต์ไว้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ ก่อนจากกันฝากกด Like กด Share แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม